สวัสดีค่ะ จะเจอกับน้องสาวอีกแล้วนะคะ และที่นี่เลยค่ะ เสรีไทยรถสวยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ พบกับซีดานสุดหรูเลยทีเดียวค่ะ กับคันนี้เลยค่ะ Honda Accord นะคะ เป็นปี 2020 ค่ะ 1.5 Turbo EL นั่นเองนะคะ เรียกว่าเป็นรถหรูที่ขยับเครื่องลงมาเล็กน้อยนะคะ และเป็นการประหยัดน้ำมันสุดๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับเจ้า Accord คันนี้นะคะ ราคาออกห้างนะคะ อยู่ถึงนะคะ 1.4 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ น้องสาวขายเพียง 879,000 บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญค่ะ ประวัติเครดิตดีสามารถออกฟรีดาวน์ค่างวดแค่ 14,000 นิดๆเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวตามน้องสาวไปชมกันเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวมาชมในส่วนของด้านหน้าของเจ้า Accord กันก่อนนะคะสำหรับคันนี้เป็น Generation ที่ 10 แล้วนะคะสำหรับ Honda Accord คันนี้นะคะสำหรับด้านหน้าก็ดีไซน์มาเรียกว่าหรูหราไม่แพ้ทุกเจนเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้าตัวโคมไฟนะคะ โคมไฟก็ยังใสกิ้งนะคะ ยังสามารถที่จะช่วยในการขับขี่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอยู่เลยนะคะ ดีไซน์มาสุดหรูนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกค่ะ ลูกค้าก็สามารถที่จะไปเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของ ไฟตัดหมอกนะคะ เพื่อเพิ่มเขาเรียกว่าทัศนวิสัยในการขับขี่ของเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับสีตัวรถนะคะ สีตัวรถมาในส่วนของสีเทาดำนะคะ สวยสีสม่ำเสมอ ไม่มีเรียกว่าสะเก็ดหินแต่อย่างใดนะคะ อันนี้เราเก็บงานให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ว้าวมากๆยิ่งกระทบกับแสงนะคะ เรียกว่าสีสวยเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ มาในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยนะคะล้ออลลอยเป็นแม็กติดรถของโรงงานค่ะ ขอบล้อ 17 นิ้วนะคะ ยางใหม่พร้อมใช้งานนะคะ เรียกว่าสามารถที่จะใช้ยาวๆกันไปได้เลยนะคะ ในส่วนของยางนะคะ ถัดกันมาเรื่อยๆนะคะ ในส่วนของด้านข้างจะสังเกตเส้นสายข้างตัวรถนะคะ เรียกว่าเพิ่มความสปอร์ตให้กับ Honda Accord คันนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ตัวมือดึงนะคะ ตัวนี้มาเป็นโครเมียมนั่นเองนะคะ ให้สังเกตที่ตัวกระจกตรงนี้นิดนึงค่ะ กระจกมองข้างตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องนี่ค่ะ เวลาเรา จอดรถในมุมอับนะคะ ก็จะมีหน้าจอโชว์อยู่ในตัวรถนะคะ ก็เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ของเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะจ๊ะอ่ะเลื่อนถัดมานะคะ ด้านข้างอีกนะคะ เราจะเห็นในส่วนของกาบด้านข้างนะคะ ที่เป็นโครเมียมอันนี้ติดรถมานะคะ เรียกว่าเพิ่มความหรูหราให้กับเจ้า Honda Accord คันนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ตามมาค่ะ มาในส่วนของด้านหลังกันต่อดีกว่านะคะ ดีไซน์นะคะเรียกว่า ไม่แพ้ใครนะคะสำหรับ Honda Accord คันนี้เป็น 1.5 Turbo นะคะเรียกว่าประหยัดน้ำมันสุดๆนะสำหรับคันนี้อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยนะคะของ 1.5 Turbo อยู่ที่ 16 กิโลลิตรนะคะเรียกว่าประหยัดกว่า 1.8 รุ่นก่อนๆ เจนก่อนๆ มากเลยทีเดียวนะคะอ่ะเปิดดูในส่วนของด้านท้ายนะคะด้านท้ายเราสามารถจะเปิดในตัวรถ เปิดจากรีโมทนะคะหรือจะเปิด จากปุ่มตรงนี้ก็ได้นะคะได้ 3 ช่องทางเลยทีเดียวนะคะเปิดเข้าไปแล้ว กว้างขวางเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะภายในก็สามารถที่จะเรียกว่าเก็บสัมภาระนะคะให้เราเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะกระเป๋าสักประมาณ 10 ใบน่าจะได้นะคะก็เพิ่มพื้นที่ในการจัดวางของให้เราเป็นอย่างมากนะคะเปิดดูในส่วนของยางสแปร์หน่อยนะคะก็แม่รงแม่แรงต่างๆให้มาพร้อมนะคะทีนี้ก็จะมีในส่วนของนี่เลยนะคะก็จะเป็นยางอะไหล่ให้เราด้วยนะคะก็เรียกว่าให้มาครบเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อ่ะสังเกตมืดไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะคะผู้โดยสารด้านหลังนะคะสามารถเปิดแล้วก็หยิบของในส่วนของด้านท้ายได้เลยนะคะก็เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะอ่ะนี่คือด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะคะว่าเป็นยังไงค่ะไปค่ะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะคะสำหรับคันนี้ก็เราเป็นผู้หญิงนะนี่เลยนะคะเป็นโช้คไฮดรอลิกนะคะก็เปิดง่ายๆสบายๆนะคะก่อนที่จะดูเครื่องยนต์อยากให้สังเกตตรงนี้นิดหนึ่งนะคะในส่วนของฝากระโปรงนะคะถ้าเกิดว่ามาจากโรงงานเป็นของเดิมๆไม่เคยเปลี่ยนสังเกตแค่สติกเกอร์มอก.แล้วก็แผ่นตัวนี้นะคะแค่นั้นเองนะคะเรียกว่าอันนี้เดิมๆโรงงานนะคะรูกลมต่างๆหรือแม้กระทั่งในส่วนของเม็ดอาร์คต่างๆนะคะยังคงรูปเดิมนะคะตัวแผงกันความร้อนค่ะนะคะตัวนี้ก็ยังเป็นของเดิมมาจากโรงงานนะคะก็เรียกว่าผ่านการใช้งานมาพอสมควรแล้วนะคะก็เรียกว่า ตอกย้ำในส่วนของฝากระโปรงเดิมให้เราได้นะคะอ่ะมาที่ห้องเครื่องกันต่อนะคะสำหรับห้องเครื่องจะสังเกตนะว่าสะอาดใหม่เอี่ยมอ่องมากๆนะคะไม่มีรอยเยิ้มแต่อย่างใดนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรนะคะเป็นเครื่อง 4 สูบ 16 วาล์วนะคะแรงม้าอยู่ที่ 194 แรงม้านะคะแรงบิดอยู่ที่ 243 นิวตันเมตรนะคะคันนี้เป็นเกียร์ CVT แบบ 7 สปีดนะคะอย่างที่น้องสาวบอกนะอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะอยู่ที่ 16 กิโลลิตรเท่านั้นนะคะเรียกว่าประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะสำหรับ 1.5 Turbo ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะถ้าใครที่ชอบในส่วนของ Honda Accord นะคะได้รถหรูและยังประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในกันนะคะฟังก์ชันการใช้งานให้อะไรมาบ้างดีไซน์จะหรูขนาดไหนเดี๋ยวตามไปชมกันค่ะมาค่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านในกันก่อนนะคะเราดูภาพมวลรวมของด้านในกันนิดนึงนะคะในส่วนของคอนโซลค่ะก็ยังเป็นเจ้า Accord ที่ดูหรูหราเช่นเคยนะคะมีการดีไซน์ในส่วนของตัวคอนโซลนะคะ ตัดกับด้วยเขาเรียกว่าอะไรลายไม้นะคะ สวยเลยทีเดียวนะคะ วัสดุที่ใช้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นแบบ soft touch เช่นเคยค่ะนะคะ ก็เรียกว่าให้ความหรูหรานะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ จะมาในโทนของเบาะ หนังสีเทาอ่อนนะคะ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่ารูๆนะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะระบายในส่วนของความร้อนได้เป็นอย่างดีนะคะ นั่งแล้วก็ไม่ร้อนนะคะ ภายในแอร์เย็นฉ่ำเลยทีเดียวนะคะ เขาเรียกว่านี่เลยแอร์เย็นเพลงดังหรือเพลงเพราะสักอย่างนะคะ ก็เรียกว่าหรูหรานะคะ ดีไซน์เกียร์เอยนะคะ หรือ ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ให้มาพร้อมเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะดูไปเป็นจุดๆเลยแล้วกันนะคะ เริ่มต้นที่หน้าจอกันก่อนก็ได้นะคะสำหรับหน้าจอนะคะ ตั้งตรงงานอยู่ตรงกลางคอนโซลเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าดีไซน์หรูเป็นหน้าจอทัชสกรีนแบบ 8 นิ้วนะคะ นะคะ นี่ค่ะนะคะ หน้าจอก็ดูสวยนะคะ แอร์เป็นแบบดิจิตอลนะคะ ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์ถุงนะคะ เป็นCVT แบบ 7 สปีดนะคะ เลื่อนถัดมานะคะ ปุ่มโหมดก็จะมี 2 โหมดนะ มีปุ่ม Econ กับปุ่มสปอร์ตนะคะ ก็เลือกใช้งานได้ตามความต้องการ ตัวนี้มาเป็นเบรกมือไฟฟ้าให้เราแล้วนะคะ นี่เลยมาพร้อมกับเบรกโฮด้วยนะคะ ก็ใช้งานสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ มาที่ช่องเก็บของกันต่อนะคะ ตัวนี้ก็ให้แก้ว นะคะ อันนี้คาดว่าน่าจะวางแก้วได้ถึง 22 ออนนะ ขนาดใหญ่ของช่องที่วางแก้วนะคะตัวนี้มีอะไรบ้างนะคะ อ๋อ นี่เลยช่องเสียบ USB นะคะ ตัวนี้ให้มาถึง 2 ช่องนะคะ เอาที่เราสะดวกนะ แล้วก็ในส่วนของช่องเก็บของด้านตรงกลางบ้างนะคะ ก็เรียกว่ากว้างนะอ๋อแล้วก็มีที่เสียบ USB ให้เราด้วยนะคะ เพิ่มความก็เรียกว่าเยอะนี่ก็เปิดอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถ นี่ค่ะนะคะ ก็วางของได้มากยิ่งขึ้นนะคะนี่ค่ะ ปิดนะคะ ก็นั่งเท้าแขนได้สบายอย่างที่หมดเลยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานด้านขวากันบ้างดีกว่านะคะ ว่าให้อะไรมาบ้างแล้วมีฟังก์ชันอะไรในรถคันนี้ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราดูนะว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นที่รีโมทนะคะ ให้รีโมทมาถึง 2 ชุดเลยทีเดียวนะคะ เปิด ล็อกรถ เปิดปิดรถ ตัวนี้ก็ปุ่มเขาเรียกว่า Engine Start ที่ตอนแรกที่น้องสาวสตาร์ทตอนที่เรายังไม่ได้เข้ามานะคะ แล้วก็ปุ่มนี้นะคะ สามารถเปิดฝาท้ายได้เลยนะคะมาที่แผงประตูกันบ้างนะคะ มีปุ่มอะไรมาบ้างนะคะ ก็เป็นกระจกนะคะ กระจกออโต้ตัวนี้ออโต้ให้ 2 บานนะคะ คู่หน้าเป็นกระจกออโต้นะคะ ล็อก central lock ปรับกระจกไฟฟ้าต่างๆ ให้มาพร้อมเลย แล้วก็นี่ค่ะ Memory เบาะนะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะตั้งค่าได้ถึง2ตำแหน่งนะคะ ก็พอเราขึ้นมามันก็จะปรับตามที่เราตั้งไว้นะคะเลื่อนถัดมาในด้านในกันต่อนะคะ ตัวนี้เป็นปุ่มเปิดปิดในส่วนของการทรงตัวนะคะปุ่มทิปแล้วก็ปุ่มตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูปุ่มตัวนี้นิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็นปุ่มเปิดปิดหน้าจอนะคะ เดี๋ยวให้ดูโชว์หน้าจอ นี่ค่ะ อันนี้ เราสามารถปรับแสงสว่างของหน้าจอได้นะคะ ก็มันจะได้ไม่แสบตานะคะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ ตัวนี้เป็นอนาล็อกทำงานร่วมกับดิจิตอลนะคะ ก็หน้าจอก็บ่งบอกข้อมูลต่างๆนะคะ ถัดมาตรงที่ในส่วนของ พวงมาลัยกันบ้างนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction ปรับได้ 4 ทิศทางนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ 3 ก้าน ตัวนี้หุ้มหนังมา จะสังเกตในส่วนของตัวหนังนิดนึงนะ หนังเนี่ยจะเป็นหนังเรียบ แล้วก็ไม่มีรอยเปื่อยรอยยุ่ยหรือมีตำหนิใดๆนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ หรือแล้วก็มาดูฟังก์ชันการใช้งานในส่วนของด้านซ้ายกันก่อนนะคะ ตัวนี้ก็มาพร้อมปุ่มเปิดปิดต่างๆนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ speakerphone นะคะ ก็มีมาให้พร้อมเลยนะคะ มาที่ด้านขวานะคะ มาตัวนี้เป็น Cruise Control นะคะ นี่เลยก็ให้มาพร้อมนะคะถัดไปในส่วนของหลังพวงมาลัยนิดนึง เราจะสังเกตในส่วนของ Paddle Shift ตัวนี้นะคะ ก็เพิ่มอรรถรสในการใช้งานให้เราเป็นอย่างดี สามารถเร่ง speed ได้ถึง 7 speed เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ให้อะไรมาอีกตัวนี้ กล้องกระจกมองข้างด้านซ้ายนะคะ ที่มีกล้องอยู่นะคะ ตัวนี้เป็นปุ่มเปิดปิดกล้อง นี่ค่ะ โอเคนะคะ กล้องด้านซ้ายนะ แล้วเราก็ปิดได้นะคะ ก็เรียกว่าให้มาพร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวเบาะให้ดูเบาะนิดหนึ่ง ตัวนี้เบาะนะ เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้ถึง 8 ทิศทางนะคะ นี่ตัวนี้มี แล้วก็นอกจากปรับแล้วตัวนี้มีปุ่มด้านหลังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็สำหรับเบาะคู่หน้าสำหรับคนนั่งข้าง อันนี้ปรับได้ถึง 4 ทิศทางนะคะ ก็เป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกัน ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารด้านหลังกันต่อค่ะ มาที่ห้องโดยสารด้านหลังกันต่อเลยนะคะ โอ้โห กว้างมากเลย เราเป็นผู้หญิงตัวใหญ่นะคะ จะสังเกตนะ ระหว่างเก้าอี้ด้านหน้านะคะ กับที่น้องสาวนั่งอยู่เนี่ย โอ้โห ความกว้าง กว้างมากๆอ่ะ นั่งยืดเท้าได้แบบสุดเลยทีเดียวนะคะ อันนี้สูงกับ160นะจ๊ะ เห็นไหมคะ ว่ากว้างมากๆ แล้วช่วง headroom นี่นั่งอยู่ ก็ไม่ประชิดนะสำหรับหลังคานะคะ ช่วง headroom ก็กว้างเรียกว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห เกือบ 3 กำปั้นสูงมากนะคะ นั่งสบายนะคะ ถึงจะขยับเครื่องลงมาเป็น 1.5 แต่ความหรูหราก็ยังคงเป็นในส่วนของ Honda Accord อยู่นะคะ ก็สำหรับ Honda Accord คันนี้นะคะ มีถุงลมให้ถึง 8 ลูกเลยทีเดียวนะคะ ด้านหน้า 4 นะคะ ด้านหลังก็จะมีถึง 4 จุดเลยทีเดียวนะคะสำหรับสภาพตัวเบาะกันต่อนะคะ จะสังเกตในส่วนของตัวเบาะนะว่า ไม่ว่าจะเป็นรอยตะเข็บหรือว่าตัวหนังที่หุ้มอยู่เนี่ยค่ะ ยังใหม่เอี่ยมนะคะ สภาพเบาะนี่ยังพร้อมใช้งานมากๆนะคะ ไม่มีรอยย่นแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็นี่ตรงกลางเมื่อกี้ที่น้องสาวบอกตั้งแต่ตอนที่เราดูในส่วนของด้านท้ายฝากระโปรงไปนะคะ ก็จะสามารถเปิดมาแบบนี้นะคะ ก็วางแก้วน้ำอย่างนี้ได้นะคะ หรือเรา จะเรียกอะไรอะ มันต้องใช้กุญแจเปิดนะคะ นี่เปิดเพื่อที่จะเอาสัมภาระเดี๋ยวต้องใช้กุญแจเปิดนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็สามารถที่จะหยิบในส่วนของสัมภาระด้านท้ายได้มากเลยทีเดียวนะคะ มาที่ด้านบนกันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็ให้ไฟนะคะ ก็ นี่เลยนะคะอ่ะ สามารถไฟก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้ดีอยู่นะคะ ในส่วนของตัวไฟ นี่นะคะ แล้วก็นี่เลยแล้วก็มีช่องแอร์ด้านหลังนะคะ เราสามารถที่จะปรับระดับแรงลมได้นะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็ให้มาพร้อมนะ เรียกว่า Honda Accord คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานมากๆค่ะนะคะ ราคาประหยัดจากราคาออกห้างเกือบ 600,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญประหยัดน้ำมันกับ 1.5 เทอร์โบนะคะ เพียงแค่ 16 กิโลลิตรเท่านั้นนะคะ เรียกว่าน่าใช้งานมาก ๆ เลยทีเดียวค่ะ อยากเป็นเจ้าของเจ้า Honda Accord คันนี้กันแล้วใช่ไหมคะ น้องสาวย้ำในส่วนของสเปคกันอีก 1 ครั้งนะคะ 1.5 Turbo EL ปี 2020 ค่ะ ราคาขายเพียง 879,000 บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีก็สามารถฟรีดาวน์กันไปได้เลย และที่สำคัญค่ะ ค่างวดเพียงแค่ 14,000 นิด ๆ เท่านั้นนะคะสำหรับรถของเรานะคะ มีประกันในส่วนของรับประกันโครงสร้างค่ะ มีการตรวจสอบมาตรฐานรถจากบริษัททีเชอร์มากกว่า 274 จุดนะคะ ให้ท่านมั่นใจได้เลยนะคะ ว่ารถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ และที่สำคัญค่ะ เรารับประกันในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ให้ท่านถึง 2 ปีเลยทีเดียว และเรามีบัตร Family Card ให้ท่านนะคะ เรียกว่าดูแลรถของท่านตลอดอายุการใช้งานได้เลยนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามน้องสาวมาได้ค่ะ ที่เบอร์ 0630795995 ค่ะ 0630795995 หรือจะโทรที่เบอร์ 0950304555 นะคะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ กดติดตามไปด้วยคลิปหน้าน้องสาวมีรีวิวรุ่นไหนให้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ